เดี๋ยวจะพาไปรับ NFT Art กันนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยนะคะ สามารถรับได้ทุกวันนะ เข้ามาตรงเว็บไซต์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้สมัครเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาไปสมัครนะ ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตาม look ha ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยนะคะ กดเข้ามาหน้านี้นะ ก็จะเจอเว็บไซต์ตรงนี้นะคะ เว็บไซต์ Expo Chikoroko Art นะคะ กดเข้าไปค่ะ เพื่อไปเคลม NFT นะคะ นี่เลยเขาจะรับ NFT ทุกวันนะ ตัวนี้เลยนะ อันนี้ look ha ได้มา 1 ตัว 2 ตัวแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้จะเป็นวันที่ 16 เมษายนนะคะ เขารับประมาณเมื่อวันที่ 12 13 ก่อนหน้านี้แล้วนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการรับนะคะ กดเข้ามาตรงนี้ อันนี้ Collection Now Free นะคะ กดเข้ามาเคลมนะคะ เขาบอกว่าให้ไปเครื่องบินนะ มันก็เหมือนจะเครื่องบินทุกตัว เครื่องบินทะเลนะ โอเค อ่านดีๆนะคะ อ่านดีๆนะ เครื่องบินทะเลมองยากนิดนึง ถ้ามองยากบางทีมันก็ขยายไม่ได้นะ เครื่องบินทะเล สุกจะมีอยู่ 3 รูปนะคะ ปุ๊บ Collection Free Now นะคะ Collection Now off free นะ กด เย้ ได้มาแล้ว 1 ตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการสมัครนะ ชวนเพื่อนไม่ได้ก็สามารถมารับฟรีตรงเว็บไซต์มันได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำนะคะว่าทำกันยังไง เดี๋ยวดูก่อนว่ามีกี่ตัว เห็นเขาแนะนำมาว่าถ้าเป็นของวันนี้มันจะมีบอกนี่นะ เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีเขียนว่าคำว่า today นะคะ วันนี้จะแจกตัว อ้าว โอเค ตัวนี้ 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 เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันก่อน ได้หรือเปล่าเอ่ย อ๋อ ตัวนี้จะเป็นของวันพรุ่งนี้นะคะ จะเขียนว่า welcome tomorrow นะคะ to collection นะ collect วันนี้ได้แล้วนะคะ ตัวหนึ่งเย้ เดี๋ยวพาไปทำกันค่ะ 1 ให้ใส่ชื่อเรานะคะ เป็น nickname ก็ได้นะ 2 นะคะ มาใส่ตรงอีเมลนะ ใส่อีเมลเรานะคะ 3 มาใส่ที่อยู่ประเทศเรานะคะ ส่วนตรงบล็อกเชนนะคะ ให้ใส่เลขกระเป๋า MetaMask นะคะ แต่ต้อง add network ก่อนนะ เดี๋ยวจะพาไป add network กันนะคะ กดเข้ามา add network นะคะ กด คัดลอกลิงก์ตรงที่วงสี่เหลี่ยมไว้ทั้งหมดนะคะ ไปใส่ที่กระเป๋า MetaMask เข้ามาที่กระเป๋า MetaMask นะคะ ไปตรง Setting นะคะ 4 เข้าไปกดตรง Network นะคะ เดี๋ยวจะมีคำว่า Add Network กดเข้าไปนะ 5 คัดลอกส่วนของหน้าเว็บไซต์ไปที่กระเป๋า MetaMask ตามรูปนี้เลยนะคะ เมื่อ Add Network เสร็จแล้วนะคะ จะขึ้นเหมือนทางด้านซ้ายมือนะ เครือข่ายต้องเป็น Polygon ด้วยนะคะ สังเกตด้านบนดีๆนะ แล้วก็เอาเลขกระเป๋า ของ MetaMask มาใส่ที่ช่องที่ชี้เลยได้เลยค่ะ เมื่อสมัครเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถเชิญเพื่อนเพื่อรับแผ่นทองเพิ่มได้นะคะ ตรงนี้มาที่หน้าตรงนี้มากด ถ้าหน้าแรกอะมากดตรงมุมขวา ที่เป็นแผ่นทองนะคะ กดเข้ามาจะเจอหน้านี้ เราสามารถเอาลิงก์ตรงนี้ไปเชิญเพื่อนได้นะคะ เชิญเพื่อนเพื่อ ได้รับแผ่นทองเพิ่มนะคะ เมื่อครบ 25 แผ่นเนี่ย เราก็สามารถเปิดกล่องรางวัลได้นะคะ เราสามารถแลก NFT Art นะคะ ตัวที่หายากได้นะ โอเค ถ้าใครไม่ถนัดเชิญนะคะ ก็สามารถเข้าไปรับฟรีได้ที่ เว็บไซต์ Art นะเว็บไซต์ที่บอกขั้นต้นนะคะ ส่วนใครถนัดเชิญแล้วก็หาตัวยากเนี่ย สามารถเข้ามากดเชิญตรงนี้ได้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยนะคะ